วันนี้เป็นคลิปที่คนหลายคนขอมานะคะ เกี่ยวกับพวกเรื่องการสมัครแล้วก็การเตรียมตัวเรื่องทุน GKS นะคะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ ก็วันนี้เป็นคลิปที่คนหลายคนขอมานะคะ เกี่ยวกับพวกเรื่องการสมัครแล้วก็การเตรียมตัวเรื่องทุน GKS นะคะ ก็วันนี้จะมาพูดอาจถ้าไม่ละเอียดก็ต้องขอโทษด้วยก็ที่จริงเขียนไว้ในเพจแล้วก็สามารถไปอ่านเพิ่มเติมกันได้นะคะ ก็เดี๋ยววันนี้จะมา แนะนำคร่าวๆแล้วกันเนาะเกี่ยวกับเรื่องของทุนแล้วก็พวกการเตรียมตัวสมัครนะคะ ก็ ถ้าตาล็อกแรกก็ไม่ต้องสงสัยเพราะว่าอ่านโพยอยู่นะคะ ก็แนะนำตัวก่อนเนาะชื่อแตงโมนะคะ ชื่อแตงโมแต่ว่าที่เกาหลีเขาจะเรียกยากก็เลยเรียกโมโมแทนนะคะ น่ารักเชียว แล้วก็ตอนนี้อายุ 28 นะคะ อายุ 28 ก็ทำงานที่ไทยมา 4 ปี แล้วก็ค่อยมาสมัครนะคะ สมัครปีแรกก็ได้เลยนะคะ แล้วก็เรียนจบคณะเภสัชศาสตร์นะคะ ที่ประเทศไทยเนาะแล้วก็ตอนนี้ได้ ทุนเป็นปริญญาโทนะคะ ปริญญาโทที่ เมืองแทกูนะคะ มหาลัยยองนัมนะคะ แต่ว่าตอนนี้เรียนภาษาอยู่ที่มหาลัยเจจู National University นะคะ ก็เรียนได้ประมาณเดือนหนึ่งแล้วแหละนะคะ แล้วก็การเตรียมตัวสมัครนะคะ การเตรียมตัวสมัครทุน GKS นะคะ มันจะมีปริญญาตรีแล้วก็ปริญญาโทเนาะ ก็ปริญญาตรีนะคะ ก็ที่ดูล่าสุดนะคะ ที่มันเพิ่งออกมาเนาะ ปี 2021 กับ 2022 นะคะ จะเปิดประมาณเดือน 9 ค่ะ เดือนเนี้ย เดือนที่แล้ว เดือนที่แล้วเนาะ แล้วก็ส่วนปริญญาโทนะคะ ปริญญาโทก็จะเปิดรับสมัครประมาณกุมภานะคะ เปิดรับสมัครนะกุมภาแต่ว่าจะให้ส่งเอกสารอะไรเงี้ยถึงประมาณสักมีนาถึงเมษาแล้วแต่พวกมหาลัยแล้วก็คณะที่ตัวเองสมัครนะคะ แล้วก็ track นะคะ track ใหญ่ๆเลยจะเป็น2 track นะคะ ก็คือจะมี Embassy Track ก็คือผ่านสถานทูตของประเทศนั้นๆเนาะ แล้วก็อีกอันนึงจะเป็น University Track ก็คือสมัครโดยตรงผ่านมหาวิทยาลัยของเกาหลีเลย ซึ่งเราสมัครผ่าน University Track นะคะ ก็คือ ถามว่ามีหลายคนถามว่าเลือกมหาลัยอะไรยังไงเนาะ ส่วนตัวนะคะก็คือพอรู้คณะที่จะสมัครแล้วใช่ไหมคะ แล้วก็ไปไล่ดูมหาวิทยาลัยที่มันเปิดอะไรเงี้ย แต่ว่าโดยส่วนตัวนะคะ ก็คือจะดูที่จริงดูเยอะแหละ ก็คือเราจะสมัครผ่าน University Track เนาะ ซึ่ง University Track มันก็จะมีแบบเป็น General Track ก็คือเป็นแบบ ทุกมหาลัยทุกคณะอะไรเงี้ย แล้วก็อีกอันนึงจะเป็นตัว Science and Engineering นะคะ Engineering Regional University ก็คือจะเป็นคณะเกี่ยวกับพวกการแพทย์ แล้วก็เป็นวิศวะนะคะ แล้วก็จะเป็นมหาลัยที่อยู่นอกโซล อันนี้ก็คือจะมีโควต้าแยกให้ของฝั่ง University ก็คือเราคิดว่ามันอาจจะมีโอกาสมากกว่าอะไรเงี้ย ก็เลยสมัครผ่านตัวนี้ ก็คือต้องเลือกมหาวิทยาลัยที่อยู่นอกโซลนะคะ ก็นั่นแหละก็เลยเป็นเมืองแทกูนะคะ ก็เลือกสมัครผ่าน track นี้เนาะ เดี๋ยวจะมาเล่าเอกสารการสมัครให้ฟังอีกรอบนึงเนาะ ก็อันนี้นะคะจะเป็นหน้าที่เอาไว้ดูนะคะ ก็คือจะเป็นตัว Study in Korea เนาะแล้วก็เข้าไปนะคะ แล้วก็เข้าไปตรง scholarships เนาะแล้วก็เป็นตัว GKS notice นะคะ GKS notice เนาะก็คือจะมีทุกอย่างเลยทั้งปริญญาโทแล้วก็ปริญญาตรีเนาะอันนี้เดี๋ยวจะไล่ไปดูของปีที่เราสมัครนะคะ จะเป็นตัว graduated degree เนาะจะสมัครเนี่ยค่ะ จะสมัครกุมภานะคะ จะสมัครกุมภาเนาะแล้วก็เนี่ยก็คือจะมีทุกอย่างเลย จะมีทุกอย่างเลย แต่ว่าเดี๋ยวจะไปดูไอตัวที่มันเป็นแอปพลิเคชันละกันเนาะ แต่ว่านี้ถ้าใครอยากดูพวกแบบมหาลัยต่างๆ ก็คือเข้าตรงตัว University Information ได้เลยเนาะ แต่ว่าเดี๋ยวอันนี้จะพาไปดูตัวแอปพลิเคชันนะคะ ส่วนอันนี้นะคะจะเป็นตัว Application Guidelines นะคะ อันนี้แนะนำให้อ่านให้ครบทุกบรรทัดทุกหน้าเลยก็ได้นะคะ เพราะว่ามันจะมีบอกทุกอย่างที่เราต้องการเลยนะคะ จริงๆ แล้วก็เดี๋ยวอันนี้จะพาไปดูตัวที่มันเป็นเนี่ย require document นะคะ ก็คือว่าเขาต้องการอะไรบ้างเขาก็จะบอกหมดเลยนะคะ ตัวเป็น master degree เนาะก็คือเนี่ย require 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 อะไรก็คือต้องเอาให้หมดตามนี้นะคะ ส่วนตัวที่เป็น certificate bachelor degree แล้วก็ตัว transcript นะคะ เขาจะเอาเป็น original เนาะ original ก็คือเป็นภาษาอังกฤษเนาะ ก็ require ทั้งสองอันนะคะสำหรับปริญญาโทเนาะ ก็ใช้ของป.ตรีนะคะ ส่วนตัวที่มันเป็น application proof of citizen นะคะ ของเราแล้วก็ของพ่อแม่เนาะเขาก็จะเอาเลยนะคะ ก็แนะนำให้ใช้เป็นตัวใบเกิดก็ได้ เพราะว่ามันจะมีทั้งของเราแล้วก็ของพ่อแม่นะคะ ใครเป็นภาษาไทยก็ไปแปลนะคะ แล้วก็เอาไปรับรองด้วยนะคะ เอาไปรับรองที่กงสุลด้วยเนาะ ส่วนอันไหนที่มันเป็น optional ก็คือมีก็ได้ไม่มีก็ได้นะคะ แต่ว่าถ้ามีก็อาจจะดีกว่านิดนึงนะ ส่วนตัวเรานะคะก็คือจะใส่เพิ่มเป็นตัว TOEIC นะคะ เป็นตัว English Proficiency เนาะ แล้วก็ถ้าใครมี awards นะคะ ส่วนเราก็จะใส่ awards แล้วก็ other certificates นะคะ ก็จะเป็นแบบพวกไปอาสาสมัครนู่นนี่ก็คือก๊อปรูปวางบรรยายก๊อปรูปวางบรรยายไปเลยนะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะมีบอกหมดเลยว่า ไทม์ไลน์ประกาศผลไทม์ไลน์อะไรเงี้ยเนาะ แล้วก็อันนี้ค่ะที่มันเป็น scholarship benefit นะคะ ก็คือจะบอกหมดเลยว่าเขาจะให้อะไรบ้างนะคะ เขาจะอ่านได้เลยเนาะ อ่านได้เลย แล้วก็จะเป็นตารางเกรดนะคะ conversion table เนาะของเราจะเป็นสกอร์4นะคะ แต่ว่าเขาจะให้ใส่เป็นสกอร์100ก็คือเอามาแปลงตามนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็ต่อไปนะคะจะเป็นตัวแอปพลิเคชัน อันนี้จะเป็นแอปพลิเคชันนะคะ ก็คือเนี่ยค่ะปริ้นหมดเลยแล้วก็ส่งเอกสารไปตามนี้ได้เลยนะคะ application checklist เนาะ ก็หน้าแรกนะคะ ก็คือกรอกทั่วไปก็คือมีพวกชื่อ นามสกุลประเทศแล้วก็เราจะสมัครโปรแกรมอะไรเนาะก็ Master Degree ก็คือติ๊กได้เลยนะคะ ส่วนตารางอันนี้ก็คือว่าเรามีเอกสารอะไรแล้วก็ติ๊ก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 ไปว่าเรามีอะไรบ้างนะคะ เรามีอะไรบ้างเนาะแล้วก็ฟอร์ม1นะคะจะเป็นแอปพลิเคชันนะคะแอปพลิเคชันเนาะก็อันนี้ application track นะคะ อันนี้ของเราเนาะก็จะเป็น university track นะคะ type ก็คือจะเป็น science and engineering นะคะ ก็ติ๊กเนาะแล้วก็ desire field ก็จะเป็น science นะคะ Program to apply ก็ master แล้วก็ไอ้พวกตารางนี่ก็คือกรอกให้หมดเลยนะคะกรอกให้หมดเลยเนาะ topic ใครไม่มีก็ไม่ต้องใส่นะคะ English test score ก็เป็น TOEIC เนาะแล้วก็ใส่คะแนนไปนะคะ แต่ว่าเราก็จะแนบไปข้างหลังด้วยแหละ แล้วก็ฟอร์ม 2 personal statement นะคะ อันนี้ก็ที่จริงถ้าใครถามว่าเขียนยังไงที่จริงคือเราก็ตอบได้ไม่ได้ไม่ดีอย่างเงี้ยเพราะว่ามันก็แล้วแต่คนเนาะอันนี้ตัว personal statement นะคะ ให้เขียนภายในหนึ่งหน้าเนาะก็คือเขียนตามหัวข้อที่เขาให้มาเลยนะคะ ก็คือเรียงไทม์ไลน์ให้ดี จากไหนไปไหน แล้วก็ถ้าใครเขียนเสร็จสามารถลบ instruction ทิ้งได้นะคะ ก็คือพวกหัวข้อนี้ก็ไม่ต้องเอาไว้ก็ได้ก็คือลบทิ้งไปได้เลยนะคะ ส่วน ฟอร์ม 3 statement of purpose นะคะ อันนี้หัวข้อที่เพิ่มมาจากปีที่แล้วก็คือ language study plan นะคะ แล้วก็ต้องมาเขียนใหม่เนาะ แล้วก็อันนี้ให้เขียนภายใน 2 หน้าไม่เกิน 2 หน้านะคะ ก็คือลบตรง instruction ทิ้งได้ถ้าเขียนแล้ว ฟอร์ม 4 ไม่ต้องเขียนเป็นสำหรับ research นะคะ ส่วนฟอร์ม 5 อันนี้ลำบากแล้วแต่คนเหมือนกัน เพราะว่าอันนี้เราอาจารย์ที่ปรึกษาเราแบบไม่ค่อยว่างอะไรอะค่ะ แล้วก็ให้แกเขียนอะตั้งแต่ปลายปีที่แล้วนะคะ ปลายปีที่แล้วเนาะ แล้วก็ให้แกกรอกนะคะ ส่วนหัวข้ออันนี้ที่จริงเรากรอกเองได้เลยนะ อันนี้เรากรอกเองได้ แล้วก็อันนี้หัวข้อที่จะให้แกเขียนนะคะ แต่ว่าอันนี้ที่มันน้อยเนาะ เราก็คือจะแบ่งเหมือนเขียนหัวข้อแยกใน A4 อีกใบหนึ่ง แล้วก็ให้แกกรอกตามที่เราทำให้อะไรเงี้ยค่ะ ก็คือตามนั้น แต่ว่าเราจะต้องแนบใบนี้ไปด้วยนะคะ ในซองจดหมายเนาะ แล้วก็พวก recommender อะไรเงี้ย อันนี้คือให้แกกรอกให้ครบเลยนะคะ ให้แกกรอกให้ครบเนาะ แล้วก็ที่สำคัญที่สุดนะคะ ก็คือหลังจากที่เขียนแล้วใส่กระดาษทั้งสองแผ่นแล้วเนี่ย ต้องทรายทับข้างหลังด้วยนะคะทรายทับข้างหลังด้วยเนาะ ไม่งั้นก็คือเขาจะไม่เปิดแอปพลิเคชันของเราเลยนะคะ ต่อไปฟอร์ม 6 letter of invitation อันนี้ก็ไม่ต้อง ฟอร์ม 7 GKS ติ๊กอย่างเดียวเลยนะคะ แล้วก็เซ็นชื่อเขียนวันเดือนปี เซ็นชื่อเขียนวันเดือนปี ฟอร์ม 8 personal medical assessment อันนี้ก็คือเหมือนแบบประเมินสุขภาพเราเบื้องต้นนะคะ ก็คือใครมีอะไรก็คือติ๊ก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 ถ้าใครไม่มีก็ไม่ต้องก็คือ no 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 ส่วนเราเป็นภูมิแพ้ ภูมิแพ้แล้วก็ติ๊ก yes นะคะ ภูมิแพ้ติ๊ก yes เนาะ ภูมิแพ้อะไร เราเป็นภูมิแพ้พวกแบบว่าฝุ่นอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เขียนให้เขาเลยเนาะว่าเราแพ้ฝุ่นแพ้อะไรนะคะ แล้วก็เราเคยเข้าโรงพยาบาลเมื่อ2ปีที่แล้วอย่างเงี้ย แล้วก็ติ๊ก yes แล้วก็บอกว่าเราท้องเสียแล้วก็ใส่ไปเลยนะคะ ไม่ต้องกังวลเนาะ โอเคค่ะ เรียบร้อย แล้วก็ข้อดีข้อเสียนะคะของ Embassy Track นะคะ ข้อดีก็คือเลือกได้ 3 ที่เลือกได้ 3 ที่ แต่ว่าข้อเสียก็คือมันจะรับน้อยนะคะ จะรับประมาณ 10 กว่าคนนะคะ ส่วน University Track เนาะก็ข้อเสียก็คือเลือกได้แค่ที่เดียวนะคะ ที่เราสนใจเลยแหละ ส่วนข้อดีนะคะ ข้อดีก็คือว่ามันรับเยอะนะคะ รับประมาณ 20-30 คนเลยนะคะ แล้วก็นะคะมีหลายที่จริงอาจจะไม่สงสัยกันก็ได้เพราะว่ามันอยู่ใน guideline แล้วนะคะ ก็ถามว่าทุนนี้ครอบคลุมอะไรบ้างเนาะครอบคลุมอะไรบ้างก็ที่จริงเกือบทุกอย่างเลยนะคะ ตั้งแต่ค่าตั๋วเครื่องบินไปกลับนะคะ ไปก็คือออกจากประเทศไทยรอบแรกเนาะกลับก็คือรอบสุดท้ายอะค่ะที่แบบจะออกจากประเทศเกาหลีเขาก็จะออกแค่2รอบให้เนาะแล้วก็ส่วนที่มาอยู่ที่เชจูใช่ไหมคะเขาก็จะออกค่าตั๋วเครื่องบินระหว่างประเทศให้ด้วยนะคะ แต่ว่าอาจจะต้องเก็บตั๋วเครื่องบินไว้แล้วก็ค่อยไปเบิกกับเขาทีหลังนะคะ ส่วนพวกค่าอะไรอีกอะค่าประกันเขาก็มีให้ประมาณ 20,000 วอนต่อปีนะคะ แล้วก็เงินเดือนก็คือ 1 ล้านวอนสำหรับปริญญาโทนะคะ ส่วนพวก Research จะเป็น1,500,000 1,500,000 วอนนะคะ ถ้าจำไม่ผิดเนาะ แล้วก็ 1 ล้านวอนอันนี้ก็คือเราต้องจัดสรรเองนะคะ ส่วนที่มาอยู่เชจูเนาะเขาก็จะอยู่หอในนะคะ ก็มันจะหักเขาจะหักไปเลยแล้วก็จะเหลือเท่าไหร่ก็คือค่อยเอาเข้าบัญชีให้ ก็ค่าหอที่เชจูนะคะประมาณ 250,000 ตีไป 250,000 ก็จะเหลือแค่ 750,000 ต่อเดือนนะคะ ถามว่าพอไหมก็ไม่พอนะคะ <laughs> ไม่พอเนาะก็แล้วแต่คนด้วยนะคะ แล้วแต่คนเนาะแล้วก็เงินเดือนใช่ไหม แล้วก็มีค่าตั้งรกราก ค่าตั้งรกรากก็คือเหมือนครั้งแรกที่เข้าประเทศเขาเขาก็จะให้ 200,000 วอนนะคะ ก็มันจะเข้าพร้อมกับเงินเดือนเดือนแรกให้นะคะ 200,000 วอนเนาะแล้วก็พวกค่า print thesis ค่าทำ research อะไรอย่างเงี้ยเขาก็มีให้เลยนะคะ แต่ว่าอาจจะต้องไปอ่านรายละเอียดอีกทีว่าเขาให้ยังไงเนาะแล้วก็ถ้าสมมติใครได้TOPIK กึบ5กึบ6เขาก็จะเพิ่มให้ 100,000 วอนนะคะ 100,000 วอนต่อเดือนเนาะก็ได้เยอะไหมก็ได้เยอะอะค่ะ ก็พอสมควรเนาะแล้วก็มีคนถามว่าสัมภาษณ์นะคะเขาถามอะไรบ้างเนาะอย่างของเรานะคะ ตอนแรกเราก็เตรียมตัวสัมภาษณ์แบบเผื่อแบบจะสัมภาษณ์ผ่านซูมผ่านอะไรเงี้ยนะคะ แต่ว่าเขาสัมภาษณ์ผ่านข้อเขียนเราก็เลยไม่ได้ตื่นเต้นมากนะคะคำถามถามว่าอะไรบ้าง ก็คือถามอย่างที่เราเขียนในตัว statement of purpose เลย เช่นแบบว่า คุณคิดว่าคุณจะทำงานวิจัยอะไร หรือแบบว่าสิ่งที่แบบเหตุการณ์ที่คุณจำได้ที่สุดเป็นที่สุดแล้วในชีวิตคุณคืออะไร หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือถ้าสมมติใครที่เขียน statement of purpose เองก็คือไม่ต้องกังวลอะไรเลย เขาจะถามตามนั้นแบบไม่ได้ต่างจากนั้นมากเท่าไหร่อะไรเงี้ยค่ะ ส่วนเพื่อนคณะอื่น ก็บางคนก็สัมภาษณ์วิชาการก็มี หรือแบบสัมภาษณ์ทั่วไปเกี่ยวกับเกาหลีก็มีก็คือแล้วแต่คนจริงๆนะคะ แต่ว่าถ้าใครเตรียมตัวเองเตรียมตัวดีก็คือไม่ต้องกังวลไม่ต้องมีปัญหาอะไรเลยเนาะก็เตรียมตัวให้ดีนะคะ แล้วก็นะคะอาจจะมีคนถามว่าทำยังไงถึงจะได้ทุนคะหรืออะไรอย่างเงี้ยซึ่งเราเองก็ตอบไม่ได้เหมือนกันนะคะ แต่ว่าก็พยายามเป็นตัวของตัวเองให้ได้มากที่สุดเนาะเขียนแบบพวก personal statement แล้วก็แบบ statement of purpose อันนี้ก็คือคะแนนเยอะที่สุดนะคะ พยายามเขียนเองพยายามเล่าเรื่องของตัวเองให้มากที่สุดละกันเนาะแล้วก็ถ้าใคร grammar ไม่ดีหรือแบบอะไรอย่างงี้ไม่ดีก็คือไม่ต้องกังวลนะคะ เพราะว่าที่จริงเราก็ไม่ได้เก่งก็คือเขียนแบบภาษาชาวบ้านมากเลย แต่ว่าถามว่าเราจ้างคนตรวจ grammar ไหมเราจ้างนะคะเราจ้างคนตรวจ grammar ด้วยเนาะแต่ว่าก็คือเขียนของเราให้ได้แล้วเขาก็จะแก้แค่แบบคำไหนที่มันควรจะใช้หรือคำไหนที่มันผิดไม่ควรใช้เนี่ยเขาแก้ให้แค่นั้น แต่ว่าคือเนื้อเรื่องอย่างเงี้ยก็เป็นของเราเนาะแล้วก็อยากจะเอาใจช่วยทุกคนนะคะให้แบบลองทำดูก่อนอะไรเงี้ยเนาะถ้าได้ก็ดีใจด้วยแต่ว่าถ้าไม่ได้ก็พยายามใหม่ก็ได้เพราะว่าอย่างมีเพื่อนที่เนี่ยค่ะที่มาอยู่ด้วยกันเขาก็สมัครปีที่2ปีที่3ปีที่4เขาถึงจะได้อะไรเงี้ยค่ะเนาะก็ขอให้สู้ๆนะคะทุกคน